ลูกหมากโตวันนี้นายแพทย์จรัสพงษ์ดิษรานันท์แพทย์ชำนาญการเฉพาะทางศัลยศาสตร์ยูโรวิทยานั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับผม
คุณหมอคะโรคต่อมลูกหมากโตผู้ชายหนุ่มๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเขาก็จะต้องเป็นหรือเปล่าจริงๆแล้วผู้ชายเป็นทุกคนไหมคะ
ครับ ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเกือบทุกคนถ้าเราอายุยืนพอ อย่างนี้ครับต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นโรคของผู้ที่อายุยืน
อายุยืนสูงวัยสูงวัยถึงจะเป็นนะคุณหมอบอกถ้าอายุยืนแล้วอยู่ถึงนะคะ
<laughs> ผู้ชายทุกคนใช่ ต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่มีแต่ในผู้ชาย ผู้หญิงจะไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมลูกหมากเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันคือลูกอัณฑะซึ่งจริงๆมันคนละอวัยวะกัน นะครับต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะทำหน้าที่สร้างน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจิ
ค่ะ
มันจะอยู่ติดกับกระเพาะปัสสาวะอยู่ใต้ต่อกระเพาะปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะหุ้มท่อปัสสาวะอยู่โดยรอบเลย
ค่ะ
ธรรมชาติของต่อมลูกหมากเนี่ยครับมันจะโตไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มโตตอนประมาณที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ แต่ว่าช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีอาการ
แล้วช่วงวัยประมาณไหนที่เราจะรู้สึกว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นโรคนี้
ครับผมส่วนใหญ่จะเริ่มมีอาการให้เห็นเนี่ยสักประมาณ
อายุสักเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
แต่จากสถิติเนี่ยเราพบว่าในผู้ชายที่อายุสัก หกสิบ ปีเนี่ยจะมีอาการประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าอายุยืนไปถึง แปดสิบ ปีก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการของต่อมลูกหมาก
อาการของโรคเป็นยังไงคะ
นี้อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้คือต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะหุ้มท่อปัสสาวะอยู่โดยรอบ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อต่อมลูกหมากมันโตขึ้น ท่อปัสสาวะเราจะโดนเบียดให้แคบลงนะครับ
ค่ะ
อาการหลักๆเลยก็คือคนไข้จะปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะไม่แรงเท่าเก่านะครับ ปัสสาวะใช้เวลานานขึ้น
อ๋อ
หรือบางคนอาจจะต้องเบ่งนะครับ เพื่อให้ปัสสาวะออกได้ดีขึ้น ปัสสาวะเสร็จจะรู้สึกว่าเหมือนมันไม่สุด ยังมีค้างอยู่
อุ้ย
ยังรู้สึกยังอยากต้องไปซ้ำๆบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ในบางคนอาจจะมีอาการปัสสาวะหยดซึมออกมาหลังจากที่เราปัสสาวะเสร็จแล้ว ทำให้มีอาการเลอะเทอะเปื้อนชุดชั้นในหรือกางเกง
อุ้ย
ครับผม นี้เมื่อเป็นระยะเวลาหนึ่งกระเพาะปัสสาวะก็อาจจะมีการบีบตัวที่ผิดปกติทำให้มีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้
ค่ะ อื
นะครับ และที่
ม
อาการที่คนไข้จะรำคาญเยอะที่สุดก็คือว่าต้องตื่นมาปัสสาวะ
อืม
บ่อยๆกลางคืนทำให้ส่งผลกับคุณภาพการนอนแย่ลงนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในช่วงกลางวันเนื่องจากพักผ่อนไม่พอ
ค่ะ
อาการทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แต่ว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยแย่ลง
อ๋อคุณภาพชีวิตก็จะลำบากเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกเดี๋ยวก็ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องตื่นมาปัสสาวะแล้ว
ใช่
แล้วปัสสาวะปุ๊บบางทีมันไม่ไม่หมด
ไม่สุดครับ
นะคะเอ๊ะอย่างนี้เขาเขาเจ็บไหมฮะหมอ
อ่าไม่เจ็บครับผม
ไม่เจ็บแต่รำคาญ
ไม่เจ็บ ใช่จะรำคาญแล้วก็
อ๋อก็จะจุกจิกจุกจิก
ครับแล้วถ้าเป็นเยอะๆไปถึงระดับหนึ่งก็ทำให้ มีอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่าย
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
บางคนอาจจะมีอาการปัสสาวะไม่ออกเลย คือปวดปัสสาวะมาก แต่ไปปัสสาวะแล้วยังไม่ออกจะปวดทรมานมาก
ค่ะ
นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเยอะๆมากๆปัสสาวะมันค้างอยู่เรื่อยๆ อาการพวกนี้มันจะค่อยเป็นค่อยไปบางทีเราจะไม่รู้ตัวนะครับพอมันค้างอยู่จนระดับหนึ่งเนี่ยทำให้ไตของเราเนี่ยครับที่ผลิตปัสสาวะมาไม่สามารถจะให้ปัสสาวะไหลลงมาในกระเพาะปัสสาวะได้
อืม
การทำงานของไตก็แย่ลงนะครับทำให้มีอาการไตเสื่อมได้
ก็ดูยุ่งเหมือนกันเนอะยุ่งเอ๊ะหมอฮะอย่างนี้มันมีไหมฮะผู้ชายที่อายุมากก็ไม่เป็น
ครับผม มีครับบางคนต่อมลูกหมากโตก็จริง แต่ว่ามันเลือกที่จะโตยื่นออกไปข้างนอก ตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้เบียดท่อปัสสาวะดังนั้นเขาไม่มีอาการปัสสาวะผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วต่อมลูกหมากโต แต่ไม่มีอาการปัสสาวะผิดปกติเลยเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย
ก็ไม่เป็นไรนะคะการวินิจฉัยและวิธีการรักษา
ครับผม
ที่เขาทำกันทั่วไปเขาทำยังไงคะ
ครับ ครับการวินิจฉัยเนี่ยอันดับแรกเลยคืออาการปัสสาวะผิดปกติอย่างที่ผมอธิบายไปเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้เกิดจากต่อมลูกหมากโตอย่างเดียว อาจจะมีโรคอื่นๆที่มีอาการคล้ายเคียงกันได้
ค่ะ
ดังนั้นการวินิจฉัยอันดับแรกเลยก็จะดูประวัติอาการปัสสาวะว่าเข้าได้กับโรคต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือจะมีการตรวจต่อมลูกหมากนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยเราจะตรวจทางทวารหนัก คุณหมอก็จะสอดนิ้วไป
อืม
แล้วก็ตรวจดูว่าต่อมลูกหมากเนี่ยโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
มีบริเวณไหนของต่อมลูกหมากที่สงสัยว่าจะมีเป็นมะเร็งอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังต้องตรวจเบื้องต้น เช่นตรวจปัสสาวะเพื่อดูว่ามีการติดเชื้อไหม
ค่ะ
เนื่องจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็จะทำให้มีปัสสาวะผิดปกติได้คล้ายๆกับต่อมลูกหมากโตเหมือนกัน
อืม
นะครับ ถัดมาคือในผู้ป่วยบางคนเนี่ยคุณหมออาจจะต้องตรวจละเอียดนิดนึงนะครับ เช่นตรวจการพุ่งของปัสสาวะ
ค่ะ
ดูว่าการพุ่งเนี่ยมันมีแรงมากน้อยแค่ไหนปัสสาวะเสร็จ
โอ้นี่อันนี้คือถือว่าละเอียดเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ดูว่าหลังจากปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ยมีปัสสาวะเหลือค้างเยอะไหม
ค่ะ
นะครับ หรือในบางรายถ้าเกิดว่า ตรวจเบื้องต้นแล้วยังไม่แน่ใจ อาจจะมีบางโรคที่ผู้ป่วยอาจจะส่งผลกับการปัสสาวะผิดปกติได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูจากอาการเราแยกไม่ได้ อาจจะต้องตรวจการทำงานกระเพาะปัสสาวะโดยละเอียดนะครับ เพื่อดูว่าการทำงานการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะปกติไหมนะครับมันมีการ
ค่ะ
อุดตันของท่อปัสสาวะจากต่อมลูกหมากชัดเจนไหมอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจละเอียดเพื่อยืนยันว่าอาการที่ผู้ป่วยเป็นเนี่ยเป็นจากต่อมลูกหมากโตจริงๆ ไม่ได้เป็นจากโรคอื่นๆ ที่มีอาการคล้ายกัน
ต้องตรวจกันอย่างละเอียดนะคะ
ครับผม
ในยุคปัจจุบันนี้จะมีวิธีการรักษาที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่เลยนะคะรักษาโรคต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำอันนี้ใหม่เลยไหมคะหมอ
ใหม่มากครับสำหรับเมืองไทยใช่ครับ
ใหม่มาก แล้ว
ถ้าในต่างประเทศก็คือที่อเมริกาเนี่ยเพิ่งได้รับการ approve มาประมาณหกปี
ค่ะ
ครับแต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาในเมืองไทย
นะคะเข้ามาในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพราะว่าต่อมลูกหมากโตนี้เป็นในผู้ชายเกือบทั้งหมดถ้าคุณสามารถอายุยืนอยู่ได้ถึงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันถึงแนวทางการรักษาค่ะ
ครับผม
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวทัลไลฟ์
กับนายแพทย์จรัสพงษ์ดิษรานันท์นะคะเราคุยกันถึงเรื่องของการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตเมื่อกี้คุยค้างกันไว้ว่า ในยุคปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีในการรักษาด้วยไอน้ำอันนี้คืออะไรคะหมอคะ
ครับผม ครับเดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรายังไม่มีไอน้ำเนี่ยเราจะรักษาด้วย
ค่ะ
เบื้องต้นคือให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มพวกมีแอลกอฮอล์คาเฟอีนนะครับถัดมาก็เป็นการใช้ยาแล้วก็เป็นการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ โอ้
ทีนี้การผ่าตัดหรือการใช้ยาก็จะมีภาวะแทรกซ้อนผู้ป่วยหลายคนก็อาจจะไม่อยากไม่อยากกินยาไปตลอดชีวิตไม่อยากผ่าตัดกลัวความเสี่ยงจากการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีเทคโนโลยีใหม่คือการรักษาด้วยไอน้ำ
อันนี้มาใหม่ๆจากเมืองนอกเลยแต่ว่าในแบบเก่าๆ
ครับผม ครับ ครับ
ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ผ่าตัดหรือกินยาหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเขาก็ยังใช้กันอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังใช้กันอยู่ครับผมใช่ครับ
บางที่ยังใช้กันอยู่ แต่สำหรับทางนี้ที่เราคุยกันคือไอน้ำอันนี้มันทำยังไงคะหมอ
ครับ โอเคการรักษาด้วยไอน้ำเนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นการใช้ ไอน้ำซึ่งเป็นนำความร้อนเนี่ยเข้าไปในเซลล์ของต่อมลูกหมากนะครับวิธีการเราจะส่องกล้องเข้าไปนะครับในท่อปัสสาวะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอไปถึงต่อมลูกหมากเนี่ยเราเห็นว่าตรงไหนตำแหน่งไหนของต่อมลูกหมากที่มันโตยื่นมาเบียดท่อปัสสาวะเราก็จะฉีดไอน้ำเข้าไปในต่อมลูกหมากบริเวณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ตัวไอน้ำเนี่ยมันก็จะนำความร้อนนะครับทำให้เซลล์ของต่อมลูกหมากที่มันยื่นมาบังท่อปัสสาวะเนี่ยเซลล์มันจะตาย แล้วเมื่อเซลล์มันตายปุ๊บร่างกายเราจะมีกระบวนการจัดการกับเซลล์ที่ตาย
อ๋อ
นะครับซึ่งตั้งแต่ที่เรารักษาพอเซลล์เริ่มตายเนี่ยจนร่างกายเราจัดการกับมันจนท่อปัสสาวะมันโล่งขึ้นตรงนี้มันต้องใช้เวลา
แล้วอย่างนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไง
โอเค
วิธีเนี้ย
ข้อดีเนี่ยคือว่ามันไม่ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับงั้นเราแค่ส่องกล้องเข้าไปในท่อปัสสาวะมันจะไม่มีแผลเลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยไม่ต้องมามีความเสี่ยงจากการดมยาหรือการบล็อกหลังนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เวลาในการทำแค่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็เสร็จแล้ว
คนเดียวอยู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะครับสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
สามารถทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างได้เหมือนปกติเพียงแค่อาจจะต้องมีสายสวนปัสสาวะคาอยู่
อ่า
สักระยะเวลาหนึ่งเนื่องจากต่อมลูกหมากตรงที่เราฉีดไอน้ำไป
ค่ะ
พอมันเซลล์มันตายเนี่ยช่วงแรกมันจะบวมก่อน
ค่ะ
พอเซลล์มันบวมปุ๊บเราจะปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่ออกเลยต้องใส่สายสวนปัสสาวะไว้
อันอันนี้คือช่วงใหม่ๆ
ใช่ครับแล้วก็สักประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์เรามาเอาสายสวนปัสสาวะออกอุ้ยก็เริ่มปัสสาวะได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
งั้นข้อดีหลักๆเลยเนี่ยคือว่า ง่ายเร็วความเสี่ยงน้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ส่งผลกระทบกับสุขภาพทางเพศ เนื่องจากการรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดด้วยวิธีปกติเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่ทำให้น้ำอสุจิเนี่ยมันไม่ออกมานะครับแต่การรักษาด้วยไอน้ำเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพทางเพศทุกอย่างมันจะปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เหมาะกับผู้ป่วยหลายๆคนที่กังวลเรื่องสุขภาพทางเพศ
ค่ะ ค่ะแล้วข้อเสี่ยงมีไหมคะ หรือมีอย่างที่แค่ที่คุณหมอบอกไปแค่นั้น
ข้อเสี่ยง ภาวะแทรกซ้อนหรือความเสี่ยงเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับแล้วเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ
น้อยมาก ค่ะ
คือหลังจากที่เราฉีดไอน้ำไปแล้วเนี่ยเนื่องจากมันมีรอยเข็มที่เราจิ้มใช่ไหมครับก็จะมีเลือดออกได้บ้างนิดหน่อยช่วงไม่กี่วันนะครับผู้ป่วยอาจจะมีอาการปวดหรือระคายเคืองตรงท่อปัสสาวะบ้างนิดหน่อยช่วงไม่กี่วันนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่เรากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนื่องจากผู้ป่วยจะต้องใส่สายสวนปัสสาวะคาไว้ซึ่งคุณหมอก็จะให้ยาป้องกันการติดเชื้อไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเช็คก่อนทำว่าไม่มีการติดเชื้ออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง
แต่เท่าที่ทำมาเป็นไงครับหมอเป็นมีผลเป็นที่น่าพอใจไหม
เท่าที่ทำมา ผู้ป่วยส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็
อ๋อ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะรู้สึกพอใจมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าน่าจะมีอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ
มันก็ใหม่มาเรื่อยๆนะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะหมอแล้วอีกอีกอันหนึ่งที่อยากทราบว่าใคร
ใช่ครับผม ครับ
ที่สมควรจะทำมันแล้วมันเหมาะกับใครบ้างแบบคนนี้ไม่น่าทำคนนี้ทำได้
ครับ ครับเอ่ออันที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยจะต้องมีอาการของต่อมลูกหมากโตนะครับถ้าโตอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอาการเราก็ไม่แนะนำให้ทำ
ไม่เป็นไรไม่ถ้าถ้าไม่มีอาการนี่ถ้าปัสสาวะบ่อยอย่างที่หมอบอกถือว่ามีอาการไหมฮะ
ครับผม ไม่ต้องรักษาอะไรเลย ถ้าปัสสาวะบ่อยถือว่ามีอาการ
อ่าถือว่ามีอาการแล้วอืม
ครับผม ครับ อันถัดมาคือ ขนาดของต่อมลูกหมากจะต้องไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
อ๋อ
นะครับขนาดที่เหมาะสมประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ กรัม
ซึ่งคุณหมอจะเป็นคนดูให้
ใช่ครับหรือผู้ป่วยที่ทานยาแล้วมีอาการข้างเคียงนะครับหรือทานยาแล้วอาการยังไม่ได้ดีขึ้นจนเป็นที่พอใจ
อืม ค่ะ
นะครับถัดมาก็คือในผู้ป่วยที่ มีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะครับที่เราไม่เหมาะที่จะไปดมยาผ่าตัดหรือมีความเสี่ยงในการผ่าตัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างชัดเจนครับผม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ในความวินิจฉัยของแพทย์ก็จะดูให้คนนี้เหมาะคนนี้ไม่เหมาะแต่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยที่น่าสนใจนะคะหมอ
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำ ตรงนี้คุณหมอมีอะไรเพิ่มอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็ ในผู้ป่วยที่มีอาการของต่อมลูกหมากโตนะครับแล้วก็มีอาการที่ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันผมแนะนำว่าให้มาเจอแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเนื่องจากถ้าเรารักษาอาการเหล่านี้ได้เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง สบายเหมือนเดิมนะครับทีนี้การรักษาด้วยไอน้ำเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่ามันเป็นการรักษาที่ได้ผลนะครับมีความเสี่ยงน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยทุกคน จะเหมาะกับการรักษาด้วยไอน้ำดังนั้นควรจะพบแพทย์ที่มีความ เชี่ยวชาญนะครับเลือกวิธีการรักษาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆกับผู้ป่วยทุกคนครับผม
ค่ะใครที่มีปัญหานะคะแล้วก็คิดว่าเอ๊ะน่าสนใจอยากจะคุยลอง มาคุยกับคุณหมอคุณหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยว่าคุณเหมาะสมที่จะทำหรือเปล่าวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับนายแพทย์จรัสพงษ์ดิษรานันท์แพทย์ชำนาญการเฉพาะทางศัลยศาสตร์ยูโรวิทยาขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
นั่นคือเรื่องราว